ครับสวัสดีทุกคนนะครับ พอดีมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับเขาโทรมาสอบถามนะครับพอดีกับไปหาซื้อรถมือสอง นะฮะทีนี้ว่าทางเต็นท์นะฮะหรือทาง ไฟแนนซ์นะฮะก็ถามมานะครับว่ามีประกอบการขนส่งเข้าแล้วหรือยังนะครับ ทีนี้ก็เขาไม่รู้จักนะครับประกอบการขนส่งคืออะไรนะฮะ นะเดี๋ยวในคลิปนี้จะอธิบายให้ฟังนะครับแต่จะไม่อธิบายถึงขั้นตอนการขอนะฮะขอจดประกอบการ นะ จะอธิบายเฉพาะว่าประกอบการขนส่งคืออะไรนะครับ ประกอบการขนส่งนะครับถ้าพูดแบบง่ายๆก็คือเหมือนกับ บ้านของรถนะฮะเหมือนกับคนเราเกิดมานะครับก็จะมี บ้านให้อยู่มีบ้านเลขที่นะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ซื้อรถมาคันหนึ่งก็จะมี บ้านให้อยู่นะฮะเป็น เป็นบ้านเลขที่ของรถนั่นเองนะ ถ้าพูดแบบง่ายๆก็คือบ้านเลขที่ของรถนะฮะ นะ ก็จะต้องมี ให้ ให้เข้าก่อนนะครับถ้าเราจะซื้อมาคันหนึ่งเราต้องมีที่ให้เข้าก่อน นะครับ ที่ให้เข้าประกอบการนะฮะ ถ้าไม่มีก็ต้องจดใหม่นะครับ แต่ถ้าสำหรับมือใหม่นะครับแนะนำ ให้ไปขอเข้าร่วมกับเขาดีกว่านะครับเพื่อที่จะ สะดวกและง่ายนะฮะ เพราะว่าขั้นตอนการไปขอจดประกอบการนี่ ถ้าแบบใครที่ไม่เคยทำรถก็ยุ่งยากพอสมควรนะฮะ กว่าจะขอ จดประกอบการได้ก็หลายเดือนเหมือนกันนะฮะ สองเดือนสองเดือนสามเดือนประมาณนี้นะฮะ เพราะว่าต้อง ยื่นเอกสารโฉนดที่ดิน รูป ที่ดินอะไรพวกนี้นะฮะหลายอย่างนะฮะ นะครับ ก็ ในการซื้อรถคันหนึ่งนะครับเราก็ต้องมีบ้านให้ก็อยู่ก่อนนะครับถึงจะสามารถเอารถไป วิ่งงานได้นะฮะเพื่อที่จะขอจดเป็นทะเบียนเออขอขอทะเบียนรถนะฮะโทษที นะฮะ เพราะว่าถ้าเราซื้อรถมาแล้ว ไม่มีทะเบียนก็วิ่งไม่ได้เหมือนเดิมนะฮะ นะครับ ก็ถ้าเทียบง่ายๆก็คือ ประกอบการก็คือบ้านบ้านของรถนะฮะเป็นบ้านของรถ นะครับแล้วก็ มี ถ้าเจ้าของประกอบการก็คือเหมือนกับเจ้าบ้านนะฮะถ้าพูดง่ายๆคือเจ้าบ้านนั่นเองนะฮะ ว่าจะรับรถใครเข้ามาอยู่หรือจะรับคนเข้ามาอยู่ในบ้านประมาณนี้นะฮะ สมมติว่าผมเป็นเจ้าของประกอบการนะฮะผมก็เหมือนเจ้าบ้านนั่นเองนะฮะ แล้วก็สมมติว่าใครมีรถ ที่ยังไม่มีประกอบการเข้านะฮะและจะมาขอเข้าร่วม นะครับผม จะให้เข้าหรือไม่เข้าขึ้นอยู่กับ ผมเองนะฮะ ก็เหมือนกับบ้านคนนะครับสมมติว่านายก จะย้ายไปเข้าบ้านนายขอนะฮะ ถ้าเจ้าของบ้านนายขอไม่ยินยอมก็ไม่เข้าได้เข้าไม่ได้นะฮะ อันนี้ก็แบบเดียวกันนะครับ นะฮะ ก็ คือเราซื้อรถมาคันหนึ่งเราก็ต้องหาประกอบการเข้านะฮะ หรืองั้นก็จดเองนะจดเองก็ยุ่งยากพอสมควรนะครับ นะ ประกอบการขนส่งนะครับก็จะมีอยู่สองประเภทนะฮะก็คือ ประเภทส่วนบุคคลแล้วก็แล้วก็ ทุกประเภทนะครับหรือไม่ประจำทางนะฮะ นะครับหรือรถรับจ้างนะครับ ส่วนบุคคลก็คือ ที่เป็นป้ายดำนะฮะ พื้นสีขาวตัวหนังสือสีดำนะครับ นะครับอันนี้ก็ใช้ในกิจการของตัวเอง นะครับไม่สามารถรับจ้างได้นะฮะ ไม่สามารถที่จะไปวิ่งงานรับจ้างทั่วไปได้นะครับ นะ แล้วก็ใบขับขี่ก็ คนขับก็จะเป็นแบบจะเป็นบอ หรือส่วนบุคคลนะครับหรือทอก็ได้นะ ทอนี้ขับได้หมดนะฮะแบบขี่ที่เป็นทอหรือทุกประเภทนะ ก็จะสามารถขับรับจ้างได้แล้วก็ ขับส่วนบุคคลได้นะครับ แต่ถ้าใบขับขี่ที่เป็นบอนะฮะ จะไม่สามารถที่จะไปขับ รับจ้างได้นะฮะ นี่คือข้อแตกต่างนะครับ ต่อมาข้อสองนะครับคือ ประกอบการไม่ประจำทาง หรือ รับจ้างนะครับหรือรถรับจ้างนะฮะ นะครับอันนี้ก็จะ เป็นป้ายเหลืองนะฮะ พื้นสีเหลือง ตัวหนังสือสีดำนะฮะ นะครับอันนี้ก็ใบขับขี่ที่ใช้ก็จะเป็นทอ ทอขึ้นไปนะฮะ บอจะไม่สามารถขับได้นะฮะ นะครับอันนี้คือ ข้อแตกต่างนะครับ ประเภทที่สองนะฮะหรือทุกประเภทตัวนี้นะฮะ เราสามารถรับจ้างได้หมดนะฮะ สามารถวิ่งงานได้ทั่วประเทศนะฮะ ไปวิ่งงานรับจ้างได้ทั่วประเทศนะครับ นะฮะ ในการจดประกอบการก็ น่าจะคล้ายๆกันนะฮะเพราะว่าตอนนั้นผมก็จดเป็นป้ายเหลืองนะฮะ ก็ ขั้นตอนการจดก็นานพอสมควรนะฮะประมาณ เกือบเกือบสองเดือนเออสองเดือนหรือสามเดือนประมาณเนี้ย นะ ตอนที่จดประกอบการใหม่ๆตอนนั้นนะจำไม่ได้แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผม ไปศึกษาข้อมูลมาแล้วก็มา ว่าการจดประกอบการจดแบบไหนนะฮะ นะครับ ถ้าเราซื้อรถมาคันหนึ่งนะครับ ทาง Finance หรือเซลล์นะครับเขาก็จะถามว่ามีประกอบการ ลงแล้วหรือยังนะฮะ ตอนนี้ถ้าเราไม่มีเราก็จดเองก็ได้นะฮะแต่ผมแนะนำนะครับถ้าใครมีคันแรกอย่าเพิ่งไปจดเองนะฮะแนะนำให้ไปขอเข้าร่วมดีกว่านะครับ ง่ายด้วยสะดวกด้วยนะครับ อาจจะมีเสียค่านู่นนี่นั่นนี่หน่อยนะฮะแต่ถ้าเราไปจดเองนะฮะ เรามีคันเดียวจดเอง เราต้องวิ่งไปขนส่งไปกลับไปกลับ หมดน้ำมันเยอะนะฮะ หมดค่าเดินทางค่านู่นนี่นั่นกว่าจะได้ก็ นะฮะ แต่ถ้าเราไปขอเข้าร่วม นะครับเราก็ติดต่อไปที่เจ้าของประกอบการนะฮะ นะสมมติว่าผมเป็นเจ้าของประกอบการก็ติดต่อมาที่ผม ผมก็จะบอกว่าเออรับหรือไม่รับนะฮะถ้ารับก็ ผมก็จะทำเรื่องขอบรรจุเข้านะฮะ บรรจุบรรจุรถเข้าแล้วก็ แล้วก็ ไปที่ขนส่งนะครับแล้วก็รถไปตรวจนะฮะ นะครับ แล้วก็ จดเป็นทะเบียนใหม่ออกมานะฮะ ก็ต้องมีการย้ายสมมติว่าเป็นรถมือสองนะฮะ ถ้ารถมือสอง ถ้ารถยังไม่ได้แจ้งย้ายอะไรก็ต้องแจ้งย้ายมาก่อนนะฮะ แล้วก็ต้องมีที่ให้ลงก่อนนะครับ ถึงจะย้ายได้นะฮะ ถ้ารถยังไม่ได้แจ้งม เจ็ดเก้านะฮะ ถ้ารถสมมุติว่ายัง ซื้อมายังอยู่ที่จังหวัดอื่นแล้วจะย้ายมาที่จังหวัด สมมติย้ายมาที่กรุงเทพนะฮะแต่ทะเบียนเป็นโคราชนะฮะ ก็ต้องหาที่ลงให้ได้ก่อน ถึงจะสามารถถอดรถออกจากโคราชได้นะฮะ ก็เหมือนกับคนนะฮะสมมติจะย้ายจากบ้านเลขที่ กนะครับเพื่อที่ไปไปบ้านเลขที่ขอนะฮะ ถ้าบ้านเลขที่ขอไม่ไม่ให้เข้านะฮะนี่ก็ย้ายไม่ได้นะฮะ เหมือนกันนะครับ รถก็แบบเดียวกันนะครับ คือถ้าเจ้าของประกอบการไม่ ยินยอมให้เข้านะฮะ ก็เราก็จะไม่สามารถที่จะถอดรถ ออกจากประกอบการเดิมได้นะครับ ต้องมีที่ลงก่อนนะฮะ นะครับ แล้วก็ ถ้าแจ้งเป็นถ้ารถแบบที่แจ้งเป็นม เจ็ดเก้านะฮะ หรือยกเลิกการใช้ทะเบียนอันนี้ก็อีกเคสหนึ่งนะฮะก็จะเหมือนกับรถใหม่เลยนะฮะก็ไม่มีทะเบียน ก็เหมือนกับรถใหม่ นะฮะ นะฮะรถแจ้งม เจ็ดเก้าก็ไม่สามารถวิ่งงานได้นะฮะ สำหรับจอดขายแล้วพวกนี้นะจอดขายแล้วก็ หยุด นะคือรถ หยุดวิ่งอะไรพวกนี้นะจอดขายจอดจำหน่ายอะไรพวกนี้นะฮะ นะครับยกเลิกการใช้รถนะฮะ ก็ ขั้นตอนเยอะมากนะฮะ ขั้นตอนการย้ายการถอดการอะไรพวกนี้นะเยอะแยะไปหมดนะครับ นะ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะก็อธิบายคร่าวๆนะฮะ นะครับก็ย้ำอีกครั้งอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับใครที่ซื้อรถมาใหม่นะฮะ ก็แนะนำให้ไปขอเข้าร่วมกับเขาดีกว่านะครับ คันสองคันก็เข้าร่วมเลยนะฮะไม่ต้องจดเองนะฮะเรายอมเสียค่าในเสียค่าหัวคิวนิดหน่อยนะไม่เป็นไรนะฮะ ดีกว่าเราไปจดใหม่จดใหม่ก็ ต้องไปวิ่งเองอะไรเองนะหมดค่าน้ำมันเยอะกว่านะครับ นี่แนะนำนะครับแต่ถ้าเรามีรถเป็นสิบยี่สิบคันเนี่ยโอเคจดประกอบการเองนะฮะ ง่ายกว่านะครับประหยัดด้วยนะครับ โอเคนะครับในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะ ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ